สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ทุกๆ คนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้ยายจิกะได้ของอาจารย์นิวเพิ่นส่งมาให้แล้วจ้ะ เพิ่นโทรมาให้แล้วเด้อ เพิ่นโทรมาให้แล้วกะพร้อมทั้งอาจารย์กอบ แต่ยายจิก็คิดว่าอาจารย์กอบจะรออาจารย์เพื่อนไหม แต่ยายจิน่ะบ่อยากให้รอเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอาจารย์เพื่อนเพิ่นสิมาชน เพิ่นกะหลุดไปเนาะจ้ะ เพิ่นก็หลุดติดกันจั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็ถูกๆ มาอยู่ แต่ก็มาหลุดติดกัน เพิ่นก็เห็นว่าอาจารย์เพื่อนก็ได้ยินอาจารย์กอบเพิ่นว่า อาจารย์เพื่อนนี่จะหยุดบ่นะ ตัวชนนะ ถ้าเขาหยุดตัวชนเนาะ ยายจิก็จะให้ของ อ.กอบ อ.กอบเนาะ เลขสูตร เลขเด่นหลักสิบเนาะจ้ะ บนล่างเนาะจ้ะ แล้วก็ อ.นิว ก็จะเหลือ อ.นิว แต่ อ.นิว ให้มาก่อน อ.กอบเนาะ แต่ อ.นิว นี้รู้สึกว่าจะเป็นสูตรที่เป็นพระเอกในช่องเลยเด้อจ้ะ เพราะว่า อ.นิว เพิ่น 15 งวดแล้ว อ.นิว นะ เป็นเข้ามาโดยตลอดเด้อจ้ะพี่น้อง เดินดี เดินดีมากๆ เลย 15 งวดแล้ว งวดที่ 16 นี้จะเดินอีกไหม จะปังอีกไหมเนาะ เดี๋ยวตะกี้จะให้เบิ่งเด้อจ้ะ แต่อาจารย์เกียงเนาะ อาจารย์เกียงก็เริ่มเข้าเลยเด้อจ้ะ เพิ่นจะเป็นสูตรของเพิ่นแบบไม่เหมือนใคร คือยายจิเว้าให้ฟังเลยจ้ะ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้อจ้ะ ให้ดูของอาจารย์เกียงก่อน อาจารย์เกียงเนาะจ้ะ เพิ่นจะแบบนี้เด้อจ้ะ พอหวยไทยออกเพิ่นก็จะทำปุ๊บเลยเนาะจ้ะ ก็จะเป็นสูตรของ เป็นหวยลาว เอาหวยไทยทำเนาะจ้ะเนาะ คือบ่คือเพื่อนอาจารย์อื่นๆ เลยจ้ะ แต่ที่นี่ งวดก่อนเพิ่นก็ให้ 90 เนาะจ้ะ มันก็เข้ามาโดยตลอดเนาะจ้ะ ไม่ปักหลักเด้อจ้ะ อาจารย์เกียงน่ะไม่ปักหลัก งวดนี้เพิ่นก็ทำได้คือเก่าเนาะจ้ะ คือ 90 พอวันที่ 18 เนาะ เพิ่นก็บ่เข้าเนาะจ้ะ หลุดเนาะ พอ 21 เพิ่นก็เริ่มเลยนะจ้ะ 9 นี่เข้า 9 เนาะจ้ะ 9 เข้า 9 สองตัวบน สองตัว หกตัวเนาะจ้ะเนาะ สองตัวล่างหกตัวเนาะจ้ะ เพราะว่ามันจะมีล่างหกตัว ล่าง 54 ตัว แล้วก็บนเด้อจ้ะ และที่นี่ก็จะมี แล้วก็วันที่ 21 ก็เข้าทั้งล่างหกตัวเนาะจ้ะ เป็นหลักสิบล่างหกตัว แล้วก็ทั้งหลักหน่วยหลักสิบบนเนาะจ้ะ แล้วก็วันที่ 23 ให้ 9 กับ 0 เหมือนเดิมเนาะ ก็เข้า 50 เนาะ พอวันที่ 25 ก็เข้าทั้ง 9 ทั้ง 0 เลยเด้อจ้ะ มาทั้งสองตัวเลย อันนี้ก็มาเป็นเบิดเนาะจ้ะ แล้วว่างวด 28 นี่เพิ่นจะมา อยู่ใน 4 ตัวไหม หรือว่าจะอยู่บนอีกเนาะ หรือจะอยู่ล่าง เพราะว่า 9 กับ 0 ไม่ปักหลักเลยจ้ะ เป็นท้ายได้ เป็นหลักหน่วยได้ เป็นหลักสิบได้จ้ะ หลักหน่วยบ้านยายจิเอิ้นท้ายเด้อจ้ะ เป็นท้าย เอิ้นจะบ่คือกันนะจ๊ะ เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะนะ งวดนี้ก็ 9 กับ 0 ลองดูเด้อจ้ะว่าเพิ่นจะมาอีกบ่เนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ FC ว่า โอ้ย มี 0 อยู่ ข้อยก็มัก 0 อยู่เด้ จั่งซี้นะจ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งงวดต่อไปเนาะจ้ะเนาะ อาจารย์เกียงจะเข้าล่างหรือบนเนาะจ้ะ แต่ทีนี้นะของอาจารย์นิวเนาะ ยายจิจะให้เบิ่งของอาจารย์นิวก่อนเด้อจ้ะ งวดนี้นะ พออาจารย์กอบนะจะรออเพื่อนไหม แต่ถ้าอเพื่อนไม่ลงเด้องวดนี้นะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันหลุดเนาะ ตัวชนของอเพื่อนไม่มาเลย ถ้าหลุดแบบนี้อเพื่อนอาจจะไม่ให้เนาะ จะไม่ชนแล้ว แกบอกจะหยุดก่อนเนาะ เดี๋ยวแกจะให้ใหม่ แกรอก่อนว่าแกจะให้เมื่อไหร่ แต่ก็ให้ของอกอบ หรือว่าจะให้พร้อมกันเนาะ ให้พร้อมกันบ่พี่น้องเนาะ นี่คลิปเดียวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งสามอาจารย์เลย ยายจิจะลงคลิปเดียวกันเนาะ แต่ให้ดูของอาจารย์นิวก่อนเนาะ ของอาจารย์นิวได้หยังเนาะ เดี๋ยวดูก่อนจ้า อาจารย์นิว อาจารย์นิวเนาะจ้ะ อาจารย์นิวเข้า 5 5 หลักสิบเนาะ บนล่างก็เข้า 5 7 ล่างสี่ตัวเนาะจ้ะ หลักสิบ บางจั่งซี้แหละจ้ะ บางทีเพิ่นมาเพิ่นก็จะมาเป็นคู่กัน บางทีเพิ่นก็จะกอดคอกันมา แต่เพิ่นก็เน้นเป็นหลักสิบ เพราะฉะนั้นน่ะ 7 เป็นหลักก็ได้ หรือเป็นหน่วยก็ได้จั่งซี้จ้ะ มันจะมาอยู่ในสี่ตัวจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง บางทีก็จะมาแต่หลัก บางทีก็จะมาเป็นหน่วยนำจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เพิ่นก็เน้นเป็นหลักสิบอยู่แล้วจ้ะ แล้วมันก็เป็น 57 เนาะจ้ะ ของอาจารย์เกียงก็เข้า 90 เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ได้มาอีกแล้วเด้อจ้า งวดที่ 16 เด้อจ้ะ งวดที่ 16 วันที่ 28 เนาะจ้ะ เมษา 68 อาจารย์นิวได้ 6 7 3 5 เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องใน4ตัวนี่ หลักสิบบนล่างเด้อจ้ะ อาจารย์นิวนี่ เดินดีมาตลอดเด้อพี่น้องอย่าเผลอเด้อจ้ะ ติดตามอาจารย์นิวไว้เลยว่าพี่น้อง ไปเบิ่งว่าอาจารย์อื่นๆที่เพิ่น ให้มาที่ FC เพิ่น ติดตามเนาะถ้าที่ FC ท่านใดติดตามอยู่จังซี่นะจ้ะ ก็ให้ FC นะเบิ่งว่า มันมาอยู่ใน ชนกันกับออนิวบ่จ้ะ พอยายจีน่ะ ออนิวนี่เพิ่นจะเป็นสถิติ ที่เดินดีแต่ทุกงวดเด้อพี่น้องเด้อ อกอบก็ยังมาเป็นหน่วยมั่งนะไอ้กอบนะ อกอบก็จะหลุดมาเป็นหลักหน่วย หลักสิบอยู่แต่เน้นหลักสิบเหมือนกันแต่ก็จะมาเป็นหลักหน่วยมาก มากพอๆกันกับหลักสิบแต่ออนิวเนาะ หน่วยก็มา แต่เขาก็เน้นหลักสิบมันก็มีหลักสิบติดมาไม่บนก็ล่างบางทีทั้งบนทั้งล่างเลยนะออนิวนะ ใน4ตัวบางทีมาทั้ง3ตัวพี่น้องแต่ก็ไม่ใช่ว่า3ตัวบนนะแต่มันก็มา ทั้งล่าง6ตัวล่าง4ตัวแล้วก็บนแบบนี้นะพี่น้องแต่แกก็จะมาของแกแบบนี้แหละ พี่น้อง อ๋อแล้วทีนี้ก็จะเป็น อกอบเนาะลงมาเลยลงทีเดียวเลย แคปหน้าจอด้วยจ้าในจิตก็ ขอให้ดูของ จะดูของออนิว ของอกอบออนิวผ่านไปแล้วของอกอบเนาะ นี่งวดวันที่ ขยับก่อนเด้อพี่น้อง งวดวันที่28เนาะจ้ะ อกอบได้ ก็สู่เขาเขียนอยู่ดีๆ อกอบได้0 6 7เบิ่งด้วยจ้ะว่าออกอบจะมาตัวไหนแต่ของออกอบ งวดที่ผ่านมาออกอบก็ เข้าศูนย์ด้วยจ้ะแต่ ก็ผิดด้วยจ้ะพอออกอบเพิ่นเน้นเป็นหลัก มันก็คือหลุดเนาะจ้ะพี่น้องแต่ยายจีก็วงให้แค่ว่าเอากรอบมาตัวไหน ออกกรอบก็จะมาเป็นหน่วยอันนี้ก็เห็นไหมงวดที่วันที่23มาทั้ง0ทั้ง5เนาะ ก็มาเป็น หลักสิบแล้วก็กอดคอกันมาเนาะพี่น้อง อย่าง อย่างวันที่ 21 เนาะ ออกอบก็มา 5 เห็นไหม มา 5 มันก็เป็น 95 มันจะเป็นแบบนี้นะพี่น้อง ออกอบนะ เพราะฉะนั้นออกอบต้องบอกว่าเลขติดบน เลขเด่นติดบนล่างดีกว่า ออกอบนะ ไม่ต้องการันตีว่าเป็นหลักสิบเนาะพี่น้อง มาเบิ่งแล้วของออกอบนี่ จะมาเป็นหลักหน่วยด้วยแบบนี้นะ บ่อยครั้งเลยแบบนี้นะพี่น้อง บางทีก็มาหลักอยู่พี่น้อง เพิ่นก็มาหลัก แล้วก็มาหลักและหน่วยจั่งซี้นะ หลักแล้วก็หลัก แล้วก็หน่วยแบบนี้นะพี่น้อง เพิ่นบ่เดินดีคืออาจารย์นิวจ้ะ เพราะฉะนั้นนะให้เป็นเลขติดบนล่างดีกว่าเนาะ อาจารย์กอบนะ ให้คิดว่าเป็นเลขติดบนล่าง แต่ก็ชนกันอยู่นะ ชนกันกับออนิวเนาะ เดี๋ยวยายจิจะแคปหน้าจอเด้อจ้า เดี๋ยวยายจิจะเขียนตัวชนเนาะ 28 28 เมษา 68 เด่นชนกัน เด่น เดี๋ยวจะเขียนเป็นหลักสิบก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าออนิวเพิ่นจะเป็นหลักสิบอยู่แล้วจ้ะ เด่นหลักสิบ ชนกัน หลักสิบบนล่างเด้อจ้ะ ยายจิจะทำในคลิปเดียวพอจ้ะพี่น้อง นอกจากว่าโค้งสุดท้ายอาจจะมีเป็นจับคู่ ดูก่อนว่าอาจารย์ที่ติดตามนะ มันจะมีหลักสิบของออนิวติดไหม เมื่อกี้นี้มีหลักสิบคือหลัก 5 นะ ชนกับออนิว แต่ยายจิก็เพิ่งว่ายัง ยายจิว่าจะบ่ลงนะสินะจ้ะ ให้เบิ่งก่อนนะสินะจ้ะ ในงวดจะมานี่ยายจิจะเบิ่งว่า 6735 ของออนิวนะ อาจารย์ที่ยายจิติดตามอยู่นะว่าหลักสิบนะจะติดของออนิวหลักไหน ยายจิจะบอกอีกทีหนึ่งด้วยจ้ะว่า ตรงชนกันหลักนี้จั่งซี้นะพี่น้อง พี่น้องจะได้บ่ต้องเสียเงินหลาย บ่ต้องซื้อหลายตัวจั่งซี้นะพี่น้อง เมื่อกี้นี่ชนตัวเดียวคือหลัก 5 เลยนะจ๊ะ แต่ยายจิก็ดูไว้ก่อนไงจ้ะ เดี๋ยวงวดวันจันทร์นี้ยายจิจะบอกว่าชนตัวไหนก็ออนิวเด้อจ้ะ เฉพาะออนิวเด้อจ้ะ กอบเนาะจ้ะ 067 นิว 6735 อันนี้คิดเป็นตัวชนเด้อจ้ะ จะเข้าหรือไม่เข้า แต่ก็ต้องยึดของออนิวนะจ๊ะ ชน 6 กับ 7 ดูก่อนนะว่างวดนี้จะมาไหม ชนกัน เอาแค่สองอาจารย์เนาะ อาจารย์เกียง 9 กับ 0 ก็ชน 0 เฉพาะของอาเกียงนะ ชนกับ อกอบนะ แต่ไม่ชนกับ อ.นิวเลยนะ จ้า เดี๋ยวยายจิจะดูว่าอาจารย์ที่เด่นเด็ดเด็ดเด็ดนะของยายจินะ ว่าจะชน อ.นิวตัวไหนหลัก รอชมเด้อจ้าพี่น้อง ยายจิจะลงให้โค้งสุดท้าย หรือว่าบางทีเขาอาจจะเป็นพรุ่งนี้ เดี๋ยวรออาจารย์ให้ก่อนเด้อจ้า จ้า ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองอาจารย์นะ ทั้งสามอาจารย์นะคะ กอบ นิว เกียงนะคะ จ้า ขอให้อาจารย์ทั้งสามอาจารย์จงมีแต่ความสุข อยู่สุขสบายนะคะ แข็งแรงนะจ๊ะ สุขภาพ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่ติดตามยายจิ และกดไลค์กดแชร์ยายจิด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ